สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอเรื่องสหภาพยุโรป โดยจะมีเรื่องประวัติของสหภาพยุโรป แล้วก็ยูโรโซน แล้วก็เบร็กซิตค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับสำหรับประวัติความเป็นมาของสหภาพยุโรปนั้นย้อนกลับไปตั้งแต่หลังสงครามโลกเนื่องจากยุโรปมีความบอบช้ำจากสงครามทำให้นานาชาติจึงเล็งเห็นว่าสหภาพยุโรปหรือชาวยุโรปเองต้องมีการรวมตัวกันเพื่อเป็นเริ่มมาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โดยที่ฝรั่งเศสได้มีการนำแนวคิดการจัดตั้งกลุ่มประชาคมถ่านหินและก็เหล็กกล้าแห่งยุโรปโดยมีสมาชิกคือฝรั่งเศสอิตาลีและก็เยอรมันตะวันตกเนเธอร์แลนด์เบลเยียมลักเซมเบิร์กรวมตัวกันเป็นหกประเทศเพื่อการจัดตั้งของกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจถ่านหินและก็แร่เหล็กแห่งยุโรปโดยในปีต่อมาสมาชิกได้มีการลงนามในสนธิสัญญากรุงโรมเพื่อเป็นจุดกำเนิดของการก่อตั้งสมาคมเศรษฐกิจยุโรปภายในปีต่อมามีการจัดตั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด มีการจัดตั้งกลุ่มประชาชาติพลังงานปรมาณูแห่งชาติยุโรปหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของกลุ่มสมาชิกของชาติยุโรปเริ่มมีการพัฒนาและเพิ่มพูนขึ้นเพื่อการคานอำนาจจากการแพร่ขยายลัทธิของคอมมิวนิสต์ที่มาจากฝั่งตะวันออกทางสหภาพโซเวียตเริ่มมีการเข้มแข็งขึ้นโดยชาติสมาชิกส่วนใหญ่ของประชาชาติยุโรปเป็นส่วนหนึ่งของชาติสมาชิกในกลุ่มความมั่นคงแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้มีกะมีความร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจและมีการประชุมมากมายเช่นการประชุมสมัชชาว่าด้วยความมั่นคงของเหล่าประมุขประเทศการประชุมว่าด้วยนิติบัญญัติแห่งชาติยุโรปมีการกำหนดแนวทางและก็นโยบายทางด้านเศรษฐกิจเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวภายใต้การลงนามของเศรษฐกิจของยุโรปโดยมีการจัดตั้งองค์กรหลายอย่างเช่นสามองค์กรหลักของการจัดตั้งองค์กรสหประองค์กร U องค์กร อี ยู หรือว่า Europe Union ซึ่งเป็นองค์กรสหภาพยุโรป
วิกฤตยูโรโซนหรือวิกฤตเศรษฐกิจยุโรป เกิดขึ้นเมื่อ คศ สองพันเก้า โดยเริ่มจากประเทศกรีซเป็นจุดเริ่มต้น สาเหตุมาจากประเทศมีการก่อหนี้สาธารณะในอัตราสัดส่วนที่สูง มีอัตราหนี้สินต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลของรัฐบาล โดยจุดเริ่มต้นได้ก่อตัวตั้งแต่ คศ สองพันสอง และกรีซได้หันไปใช้สกุลเงินยุโรป ส่งผลให้ประเทศมีความน่าเชื่อถือ สามารถกู้ยืมได้สะดวก จึงมีการกู้ยืมเงินจำนวนมาก รวมถึงการ จัดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่กรุงเอเธนส์ใน คศ สองพันสี่ ที่กรีซเป็นเจ้าภาพ นอกจากกรีซแล้วยังมีหลายประเทศ เช่น ไอร์แลนด์ และอิตาลี การที่เป็นประเทศ หนึ่งที่ผิดนัดชำระหนี้สาธารณะหรือเข้าสู่ ภาวะเศรษฐกิจถดถอย รวมทั้ง ระบบสถาบันการเงินของประเทศเจ้าหนี้ก็เผชิญความสูญเสีย ผลกระทบจึงส่ง ไปในบริเวณกว้าง
เบร็กซิตเป็นคำที่รวมระหว่างบริเตนกับเอ็กซิต นายกเทเรซา เมย์ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกเพราะว่าหาทางออกไม่ได้ว่าจะอยู่หรือออกจาก อี ยู นายก เอ้ย ผู้ลงสมัครเดวิดประกาศว่าจะมีการลงมติอยู่หรือไป ถ้าได้รับเลือกเป็นนายก โดยนายกเดโดยเดวิด มี มีจุดยืนอยู่ข้างที่จะอยู่ใน อี ยู เดวิด หลังจากได้เป็นนายกก็มีการทำมติจริงๆ โดย ผลโหวต ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กับ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ซึ่งผลโหวตออกมาที่จะออก เนื่องจาก ปัญหาอพยพ ที่เป็นนโยบาย ของ อี ยู ที่จะต้อง มีผู้อพยพตามโควต้าที่จัดสรรให้ ชาวอังกฤษกังวลเรื่องมีผู้ก่อการร้ายแฝงตัวเข้ามา เป็นการแย่งงานแย่งสวัสดิการ แล้วก็ ถ้าประเทศไหนใน อี ยู ประสบวิกฤตทางเศรษฐกิจ ก็จะต้องนำเงินไปอุดหนุน เนื่องจาก ป้องกันการล่มสลายของเงินยูโร นายกซึ่ง ซึ่ง มี ปัญหา ทำให้ เศรษฐกิจตกต่ำถ้าออกจาก อี ยู เพราะว่าปกติก็จะ มีแรงงานมีสินค้า ซื้อขายอย่างเสรี แต่ถ้าออก ก็จะเกิดปัญหาวิปัญหาทางเศรษฐกิจ ตกต่ำอย่างน้อย สิบห้า ปีในอังกฤษ จบแล้ว